สวัสดีในวันสงกรานต์นะครับหรือว่าวันปีใหม่ไทยนั่นเอง และวันนี้นะครับผมจะมาเปิดการ์ดดองตั้งแต่เวล1ถึงเวล46นะครับเป้าหมายผมที่ต้องการก็คือ World Best หรือว่า World Legend นั่นเองการ์ดก็มีค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับขอสัก 300M ขึ้นไปแล้วกันนะครับก็ถือว่าบรรลุเป้าหมายแล้วครับถ้าจะให้ดีนะขอ World Best ไม่ก็ World Legend แล้วกันมาครับผมใบแรกขอเปิดเอาดวงซวยไปก่อนนะโอ้ยมหาเทพฟันเกานะครับบอก2มาครับมีทั้งหมด4ใบคละปีเบส30บวก2ถึงบวก5ครับใครว่าแพงเนี่ย ขอบวก5ก็ได้มา โอ้ยบวก3เฮ้ยบวก3เทียโก้ซิวานะบุฟฟอนบวก2เฮ้ย ฮิวโกอินบวก5ครับก็ถือว่าไม่แย่นะก็ถือว่าดวงผมก็ยัง top form อยู่ครับยังดีอยู่นะกับการเปิดการ์ดทองนะครับแต่เรื่องตีบวกเนี่ยโคตรเหี้ยเลยเบส10นักเตะปีปัจจุบันครับไปโดมาโอ้โหลามอส ไปโด โอ้ลามอสอีกแล้วนายมาบ่อยจังเลยมาครับการ์ดเดิมครับเบส20โดโดโดมาดิโอ้โหลูกากู มาเบส30ครับปีปัจจุบันนั่นแหละการ์ดเดิมมีทั้งหมด4ใบนะครับเปิดรัวๆไปโอ้ยเบนเซม่าเดเกอาโมดริชดาวิดลุยหรือว่าพี่ฟูนั่นเอง มาครับผมคละปีนะครับเบส30ขอเป็นวิเอล่าดิ1ใบไปก่อนโอ้ยซานเชสโอ้ย ลุงเบอร์ รัวๆไป เฮ้ยจอห์นเทอร์รี่ว่ะเชฟเซนโก้ ก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับรวม World Best World Legend นักเตะอิตาลีครับการนี้บอกเลยว่าโคตรเหี้ยไป <laughs> ว่าอะไรไง 2,000 การนี้เป็นการ์ดที่เหี้ยที่สุดตั้งแต่ผมเล่นฟีฟ่าอะไร3มาเลยครับขอ World Best World Legend ดิโอ้ยมิวเนอร์โอ้ยใครวะเนี่ย โอ้โหมา2ตัวเลย อาจารย์ยังนะ โอ้ แย่แย่แย่ การนี้ค่อนข้างที่เหี้ยเลยนะครับไปนักเตะอาร์เจนตินามั้งครับโอ้ ตัวละ 20,000 นักเตะโปรตุเกสต้องเป็นโดเท่านั้นครับโดเท่านั้นแหละโด World Best มาคือคุ้มแล้วไปหัวโล้นมาเลยมึงเนี่ยมาต่อไปกันเลย best 30ครับปีรวม World Best เป้าหมายผมอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับคือขอ World Best สักตัว <laughs> ก็ยังดีนะโอ้ยได้ตัวหลักหมื่นครับเอ้ยหลักแสนมาก็ยังดีนะติด light boost ด้วยเปเป้อินเนสตาโกเมสโอ้ชัวเรส เอ้ยเนม่าว่ะ ก็ถือว่าไม่แย่นะครับดีดีดีอยู่ เอ้ยดอมบาลุม่า แพทหน้านี่ status ขึ้นนะครับดอมบาลุม่าเฮ้ยเนม่ามาเบิ้ลเลยว่ะ เฮ้ย ดวงผมดีนะกับการเปิดกระดองเนี่ยช่วงเนี้ยรู้สึกว่าจะได้ตัวดีๆเยอะเหมือนกันนะโกดินครับฮิโกอินนี่มาทั้งบวก5มาทั้งบวก1นะครับรู้สึกว่าจะรักผมมากเลยนะโอ้ยการ์ดจะหมดเลยครับโอ้ยฮิโกอินมาอีกแล้ว เปเป้ โอ้ยคุณเลสมาหมดแล้วครับผมขอเคลียร์พวกการ์ดกากๆนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมจะได้เอานักเตะที่หลักหมื่นหลักแสนเอาไปแลกเปลี่ยนทิ้งให้หมดนะครับไปทอมัสสิบ ปีปัจจุบันลอมเบอร์เบสลาสฟอร์ดโอ้โหฮิโกอินอีกละ
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยมาบ่อยเกินไปนะเนี่ย มา เบส100ครับ นักเตะปีปัจจุบันรวมเบอร์เบส8ใบรัวๆไป ซาบี้ลอนโซ โอ้ยมูเซ่ รับเป็นโอ้โหขนาดติดไลท์บูท5นะเนี่ยยังแค่500,000เอง นักเตะปีปัจจุบันมันก็ยังพอขายได้ครับยังพอได้ตังค์อยู่นะหมดแล้ว ไม่ได้หาเหวอะไรเลย มา06เบส50รวมเบอร์เบสโอ้ย หลักพัน มารัวๆเลยหลักพันเนี่ย ขอหลักหมื่นดิเว้ยโอ้หลักพันรัวๆเลย โอ้ โหหลักหมื่นปิดท้ายครับ การ์ดเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับก็ มีตัวดีแทรกเข้ามาบ้างนะครับตัวเหี้ยๆก็มีเยอะเหมือนกันนะครับการ์ดเนี่ยดูดิได้แต่ตัวหลักหมื่นประมาณนี้นะครับ โอ้โจเซ่เลน่า โอ้ยใครวะเนี่ย เอ้ยวีดาว โอ้โหจอห์นเทอรี่ 1M มานะ มีแสงใบเดียวหรือเปล่าในการ์ดเนี่ยเฮ้ยแสงใบที่2ว่ะโอ้ยฮิโกอินมาอีกละ มาบ่อยเหลือเกิน เคมิล่านะครับปิดท้ายได้อย่างสวยงามนะ ก็ยังดีครับที่มีแสงนะ มาเบส50ครับเป มีทั้งหมด13ใบนะครับเยอะเหมือนกันนะไป
Wish all the hashtags, likes and tweets would find a way to get lost. Yeah.
หมดละ13ใบแสงไม่มาสักตัวเลย โอ้ยมาครับอยู่ที่ เบส20นะครับครับปี ขอตัวหลัก10M ดิ เอ้ยชานเชส กาซียาส ฟิลิปลามมันก็ยังดีนะครับเพราะว่ามันติดไลท์บูทด้วยราคาก็ ยังดีอยู่นะ มานักเตะยุโรปครับเบส30ใครว่าบางแพงนักเตะยุโรปเนี่ย บายดิ โอ้เน็ตเวทตำนาน คาลิก ไอ้นักเตะพวกยุโรปเนี่ยอย่างตอเลสประมาณเนี่ยมัน เป็น limited หมดแล้วเปิดไม่ได้แล้ว ใบเดียวไป ทีมเต็ม ปีปัจจุบันครับบวก2เอ้ยบวก3ถึงบวก6นะครับไม่ใช่บวก2ถึงบวก5นะขอเป็นโดบวก6ดิ มา โอ้ยนอยเออร์บวก3โอ้โหยิโกอินอีกแล้ว มึงอีกแล้วเหรอเนี่ย มาบ่อยเหลือเกิน โอ้ไม่อยากบ่นมากครับเดี๋ยวจะโดนด่าอีกว่าของฟรีมึงเอาอะไรมากวะก็ให้ฟรีๆแล้วนะ อย่างที่บอกครับของฟรีไม่ซีเรียส โอ้ยจอร์ดี้อัลบรา นานี่ นอยเออร์ โอ้ยฮาซา หมดละ4ใบ อันนี้ผมได้จากการทายผลฟุตบอลนะครับนานแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้คือ GM เขาไม่แจกแล้วนะครับ มาเบส5ครับปี ขอเป็นวิเอล่าโอ้ยโทมัสมุลเลอร์ 17M ก็ ดีนะดีกว่าได้ตัวกากๆอยู่ มาครับนักเตะ WC ครับ top 50 นะ ขอเป็นเวล่าดิเวล่าคงแพงสุดแล้วแหละมา โอ้แมสซี่ มาทำไมเนี่ย มาครับปีเดิมครับ WC เหมือนเดิมเบส30นะครับมีทั้งหมด13ใบนะเยอะมาก ขอเป็นเวล่าเหมือนเดิมครับตอนนี้อยากได้เวล่ามากตัวเดียวคือคุ้มบรรลุเป้าหมายแล้ว โอ้ยเปียโด คาลิก เพราะว่าเวล่ามันแพงสุดใน นักเตะ WC นะครับ เอ้ย 2M โอ้ยลูนี่ คาลิกอีกแล้ว มัสเคลโน อาร์เตโรวิดาวเอ้ยวิดาวนี่มงโคตรสวยให้กับบาเยิร์นครับแม่งโคตรแรงเลย ถึงกับนาบาสรับไม่ได้นะครับโอ้ยแต่ว่ามาดริดก็ชนะไม่ได้ครับ 2-1 นะ ยังไงปีนี้เรอัลมาดริดก็ได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกครับผมบอกเลยเจ้าแชมป์2สมัยติดครับไป เอ้ยกากา อินซากิ วานเดอร์ซาตำนานมา2แล้วนะ แต่ว่ามาผิดปีไปหน่อย ก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับมาครับผมครับปีบวก2ถึงบวก5นะครับขอใครก็ได้ ขอเป็นบวก5เลยกันนะอย่างเช่น โรนัลโดบวก5ประมาณนี้นะ ไม่ก็เวียร่าบวก5นะ <laughs> จะได้หรือเปล่าไป2ใบ โอ้ยบวก2เฮ้ย โกเมสบวก2ครับ ถึงว่าเป็น limited นะโกเมสเนี่ย น่าจะเป็นบวก5นะจะดีมากเลย มา เบส30ครับบวก2ถึงบวก5ครับปีเหมือนเดิม เอ้ย เดี๋ยวเราสิ มาเราติด WC ครับอันนี้คือ ผมหวังเวล่าเหมือนเดิมครับบวก5มา โอ้ยโอเว่น โอ้ยโรนัลโด ก็การ์ดก็เหลือแค่นี้แหละครับนักเตะ EC บวก2ถึงบวก5นะ ขอกระเบลดิโอ้ยดีบาล่าเอ้ยถล่มบาซ่าไป 3-0 นะ เดเบล่าแม่งเก่งชิบหายเลยนัดนั้นอ่ะยอดจริงๆเดเบล่าแม่งโอ้โหสุดยอดว่ะ ไป ขอกระเบลบวก5ดิ เอ้ยเนสตา บาซ่าก็โดน 3-0 ครับ 3-0 นะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสกลับมาได้แชมป์หรือเปล่านะไป เอ้ยบุตชี่นี่เด่นเหมือนกันนะนัดล่าสุดเนี่ย เอเลล่าเบส300ครับนักเตะ AC รวมเบสบริเจน มีทั้งหมด12ใบไป เอ้ยขอเวอร์เบสบริเจนดิ เอ้ยสเตอร์ลิง ถ้าเกิดใครอยากได้ ID การ์ดดองแบบนี้ครับก็สามารถติดต่อได้ทางแฟนเพจนะครับผมก็ขายอยู่นะครับมีหลาย ID ให้เลือกซื้อนะครับก็ไปดูกันได้นะครับอุดหนุนกันด้วยแล้วกันไม่โกงแน่นอนนะครับผม หมดแล้ว แสงก็ไม่มี World Legend ก็ไม่ได้ มาเบส100กันมั่ง14ใบ โอ้แสงไม่ได้ตัวเลยเฮ้ยคุณอากิโล มัสเคโลโน เอ้ยแสงมารัวๆดิมา อย่างนี้สิ สวยงามนะ เอา ฟิลิปลาแม่งทำลายบรรยากาศมากเลยเอ้ยนิโคลันเฟอร์มิโน โอ้ มึงตามมาถึงนี่เลยเหรอฮิกุอินเนี่ยเกิดการ์ดไหนก็ได้มันอะ โอ้ย มา2ใบสุดท้ายแล้วนะครับเบส50ครับเริ่มเบสบริเจนโอ้มาสเคโน โอ้ยมาเชียว หมดแล้วนะครับก็ไม่มีการอะไรให้เปิดละเปิดการ์ดเงินเล่นๆแล้วกันนะครับถ้าเกิดใครอยากได้ ID นะครับที่ปลอดภัยไม่โกงแน่นอนนะครับก็สามารถติดต่อได้ทางแฟนเพจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไปด้านล่างเลยแล้วกันนะครับ ติดต่อได้ครับซื้อได้ไม่โกงแน่นอนมาดูนักเตะที่ผมได้นะครับก็ถือว่าปานกลางปานกลางนะครับก็ถือว่ายังดีอยู่นะก็เป็นไปตามเป้าผมครับถ้าเกิดขายหมดเนี่ย แล้วก็รับตังค์หมดแล้วเนี่ย ก็จะได้ประมาณ 300M แหละ ประมาณนี้แหละครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบายไปเจอกัน